สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ PS9 Positive Social ข่าวสารสังคมในเชิงบวกจากสสว 9 เสริมสร้างวิชาการบนฐานธรรม หนุนนำความรู้สู่ความยั่งยืน คงปฏิเสธไม่ได้นะคะว่าปัจจุบันเด็กและเยาวชนได้เข้ามามีบทบาทด้านสังคมมากขึ้น และกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ ก็ได้ให้การส่งเสริมกลุ่มเป้าหมายที่เป็นเด็กและเยาวชน ไม่ยิ่งหย่อนไปกว่ากลุ่มเป้าหมายอื่นค่ะ ในสถานการณ์ปัจจุบัน ประเทศไทยของเรากำลังเผชิญกับความท้าทายที่สำคัญอย่างหนึ่ง นั่นคือการพัฒนาเยาวชนให้เป็นผู้ใหญ่ที่มีคุณภาพ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อประเทศกำลังเผชิญกับอัตราการเปลี่ยนแปลงของโครงสร้างประชากร ในการเข้าสู่การเป็นสังคมผู้สูงอายุ โดยคาดว่าภายในปี 2588 อัตราการพึ่งพิงของประชากรของประเทศไทย สัดส่วนจำนวนประชากรซึ่งมีอายุ 0-14 ปี และมากกว่า 65 ปี ต่อจำนวนประชากรวัยทำงานในช่วงอายุ 15-24 ปี จะเพิ่มขึ้นจากร้อยละ 20 ในปี 2560 เป็นกว่าร้อยละ 50 นั่นหมายความว่า จากปัจจุบันที่มีประชากรประมาณ 5 คนทำงานเลี้ยงผู้สูงอายุ 1 คน ภายในปี 2583 ประเทศไทยจะเหลือประชากรไม่ถึง 2 คนทำงานเพื่อเลี้ยงผู้สูงอายุ 1 คน ดังนั้น ประเทศไทยจึงมีความจำเป็นเร่งด่วนที่ต้องพัฒนาเยาวชนให้มีความรู้และทักษะที่จำเป็นต่ออนาคตของชาติ และสามารถมีส่วนร่วมเพื่อบรรลุเป้าหมายตามยุทธศาสตร์ชาติ 20 ปี วิสัยทัศน์อาเซียน 2568 และเป้าหมายเพื่อการพัฒนาอย่างยั่งยืนขององค์การสหประชาชาติ
หากมีคนถามท่านว่า ลูกของท่านคือใคร หลายท่านอาจจะตอบว่า ก็น้อง A น้อง B ไง หลายท่านอาจจะตอบว่า ก็น้องแคทน้องเติ้ล ลูกของเราไง แต่สำหรับคนทำงานด้านสังคมแล้ว เรายึดมั่นอยู่ในใจเสมอว่า ลูกของเราไม่ใช่แค่ลูกเรา แต่คือเด็กทั้งโลก ในสถานการณ์ปัจจุบันเราเชื่อมั่นว่า ปัญหาด้านเด็กเยาวชน ที่หลายท่านพบเจอ เป็นปัญหาที่หนักอกหนักใจของพวกเราหลายคน แต่ให้ท่านนึกอยู่เสมอว่า เด็กเยาวชน ไม่ได้เป็นปัญหา ไม่ได้เป็นภาระ แต่จะเป็นพลังที่จะมาช่วยเราสร้างสรรค์สังคมให้ดีงามขึ้นมา
เด็กและเยาวชนถูกมองว่าเป็นกลุ่มคนสำคัญในสังคม คำพูดที่ว่าเด็กวันนี้คือผู้ใหญ่ในวันหน้า มีการพูดถึงบ่อยครั้ง ซึ่งหมายความว่าเด็กจะเติบโตเป็นผู้ใหญ่ รับผิดชอบต่อสังคม ขณะเดียวกันในแง่ปัจเจกบุคคลก็จะมีการพูดว่า อนาคตของคนนั้นจะเป็นอย่างไร ย่อมขึ้นอยู่กับพฤติกรรมของเขาในขณะที่เยาว์วัย สภาเด็กและเยาวชนจังหวัดเชียงราย เป็นอีกหนึ่งตัวอย่างของคนวัยเยาว์ยุคใหม่ ที่เต็มเปี่ยมไปด้วยพลังในการสร้างสรรค์สังคมดีคนมีคุณภาพ
สวัสดีครับ ผมนายกรวิทย์อินสวนครับ คณะทำงานจังหวัดสภาเด็กและเยาวชนจังหวัดเชียงรายครับ ปัจจุบันนะครับ สภาเด็กและเยาวชนถือเป็นส่วนสำคัญในการขับเคลื่อนกิจกรรมต่างๆ ในชุมชนนะครับ อีกทั้งยังเป็นตัวประสานนะครับ ระหว่าง เด็ก วัด โรงเรียนและชุมชนครับ ซึ่ง หลาย ๆ อย่างนะครับที่ทางชุมชนไม่สามารถทำได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของเทคโนโลยีเรื่องสื่อนะครับ สภาเด็กก็มีส่วนสำคัญที่จะเข้ามาช่วยเหลือในส่วนนี้ครับ
การขับเคลื่อนกิจการสภาเด็กและเยาวชนระดับจังหวัดลงสู่ระดับอำเภอ และระดับชุมชน ภายใต้หลักการเด็กนำผู้ใหญ่หนุน มีขบวนการส่งเสริมให้เด็กและเยาวชนเป็นผู้สร้าง ผู้อาสา ลงมือทำงาน หรือกิจกรรมที่ถนัดและมีคุณค่า เป็นประโยชน์ต่อผู้อื่นและต่อชุมชน หรือสังคมที่ตนเองอาศัยอยู่
ดำเนินงานของสภาเด็กและเยาวชนอำเภอพาน เราดำเนินงานในส่วนตามพระราชบัญญัติ การส่งเสริมและพัฒนาเด็กและเยาวชน ฉบับแก้ไขเพิ่มเติมปีพุทธศักราช 2560 และนอกเหนือจากนั้นเราทำกิจกรรมจิตอาสา เช่น การทำฝายชะลอน้ำ การทำฝายชะลอน้ำเป็นการปลูกฝังจิตสำนึกให้เยาวชนรักบ้านเกิด ทำเพื่อบ้านเกิด ก็คือการทำฝาย เก็บชะลอน้ำ เราจะใช้น้ำในการอุปโภคบริโภค เพราะเราเชื่อว่าน้ำคือชีวิต ถ้าเกิดเราไม่มีน้ำเราก็จะไม่มีชีวิต ในส่วนของการทำฝายของเรานะครับ จะเป็นฝายชะลอน้ำแบบเกเบียน โดยเหล็กที่นำมาทำเกเบียนจะเป็นเหล็ก ชุบ กัลวาไนท์ที่เป็น สารที่ป้องกันสนิมเกาะ ในส่วนของสำนักงานของเรานะครับ ตั้งอยู่ที่วัดหัวฝาย ที่ศูนย์เราไม่ทิ้งกันไว้เราไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลัง เราได้ร่วมดำเนินงานกับอพม.หรืออาสา พัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ ที่วัดหัวฝายเราทำกิจกรรมร่วมกับหลาย ๆ หน่วยงานครับ
การเป็นผู้มีจิตสาธารณะสำนึกรักบ้านเกิดด้วยการเป็นจิตอาสา เข้ารวมเป็นอาสาสมัครพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ หรืออพม.น้อย เป็นอีกหนึ่งความภาคภูมิใจของเด็กและเยาวชน ที่ได้เป็นส่วนหนึ่งในการร่วมชี้เป้าเฝ้าระวัง ช่วยเหลือผู้ประสบปัญหาทางสังคมในชุมชน ให้ได้รับการช่วยเหลือ ฟื้นฟู และส่งเสริมให้มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น
ค่ะ ดิฉันนางสาวสุพนิกาอบเชยค่ะ เป็นคณะทำงานของสภาเด็กและเยาวชนอำเภอพาน แล้วก็คณะทำงานของสภาเด็กและเยาวชนของจังหวัดเชียงรายด้วยค่ะ ค่ะสำหรับสภาเด็กและเยาวชนของอำเภอพานนะคะ ได้เริ่มมีการเข้ามาประสานงานกับอพมค่ะ เพื่อขับเคลื่อน ด้านคนพิการหรือผู้สูงอายุนะคะ ไม่ว่าจะด้านอาชีพหรือด้านหาเวลาว่างให้เกิดประโยชน์ค่ะ
เด็กและเยาวชนในวันนี้ล้วนแล้วแต่เป็นกำลังหลักให้สังคมในวันข้างหน้า หากผู้ใหญ่และผู้ที่เกี่ยวข้องให้ความสำคัญ ตระหนักถึงบทบาท ส่งเสริมศักยภาพและขีดความสามารถของเด็กและเยาวชน โดยเน้นการสร้างการมีส่วนร่วม การเป็นเจ้าของร่วมกัน รวมทั้งผลักดันให้เกิดกิจกรรมสร้างสรรค์ทางสังคมที่ดี ลดปัจจัยเสี่ยงการเกิดปัญหาทางสังคม ให้พวกเขาได้มีส่วนร่วมในการร่วมคิด ร่วมทำ ร่วมสร้างสังคมดีคนมีคุณภาพไปพร้อมๆกัน ไม่ว่าคุณจะเป็นคนกลุ่มใด ก็สามารถเข้ามามีส่วนร่วมในการสร้างสังคมดีคนมีคุณภาพ ไปพร้อมๆกับกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ได้ แล้วพบกันใหม่กับ PS9 สวัสดีค่ะ ถ้าหากถูกใจอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งเตือน Subscribe ช่อง YouTube TPSO9 Chiangmai Channel นะคะ ขอบคุณค่ะ